แกงหน่อไม้นำกัน แกงหน่อไม้อีกแล้ว ยายจำลอง แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ยายบ่มักใส่ฟักทอง บ่มักใส่ผักอันอื่น มื้อหนึ่งแกงใส่ผักกระเจี๊ยบ เขาว่าผักกระเจี๊ยบแซ่บว่าซั่น ยายบ่มัก มักแบบนี้พี่น้อง มักไผมักมันเด้อ น้ำยานางขุ่นๆ น้ำยานางเขียวๆ ยานางบ่อึดบ้านยายนะ แซ่บ แซ่บ แกงยามใดก็แซ่บยามนั้น อันนี้แกงหน่อไม้ไผ่หวาน หน่อไม้ไผ่หวานก็แกงแซ่บพี่น้อง แต่ว่าอย่าต้มโดน ต้มพอมันจืดนะ หายขมเอาเลย มันสิแซ่บคัก มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ถือถ้วยถือหยังมา แซ่บๆ นำกัน ของแซ่บอยู่กับผู้มัก ผู้ใดบ่มักผู้นั้นก็บ่แซ่บ มื้อนี้หลานสาวว่าสิมา อยากกินแกงหน่อไม้ว่าซั่น แม่ก็เลยดึงอยู่รถเขา ลูกก็มาขาย ดึงอยู่รถ บ่ได้ไปสับไสดอก ลูกซื้อมาขาย ยายก็ดึงไว้ ดึงไว้สามถุง ถุงละสองหน่อ หลานสาวมันอยากกินฝีมือยาย ก็เลยแกงหม้อใหญ่ บ่ได้ยายกินผู้เดียวยายแกงหน่อยๆ เครื่องหม้อน้อยก็พอ นี่หลานสาวสิมา แซ่บๆ นำกันจ้า แซ่บๆ นำกัน ใส่ผักกะแยง แยงลงไปอีก ผักกะแยงซื้อมาจากตลาดสี่มุมเมืองพี่น้องเอ้ย 10 บาทก็พายเซ่ ได้หลายคัก คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่